จริงๆผมว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย เป็นหน่วยงานสำคัญมากแล้วก็เป็นหน่วยงานที่เก่าแก่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็ประเทศชาติเนี่ย ที่บอกว่าตอนนี้เป็นยุคของ Data เนี่ยประเทศชาติเนี่ยขับเคลื่อนด้วย Data เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยเนื่องจากเป็นหน่วยงานหลักในการเก็บ Data ของประเทศเนี่ยผมก็พยายามจะทำให้ Data ทุกอย่างที่ออกจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ย มีคุณภาพ แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้กับหน่วยงานอื่นๆของภาครัฐเนี่ยครับ ถ้าอยากจะมีการเก็บ Data ที่มีคุณภาพเนี่ยก็เราก็ยินดีจะเป็นที่ปรึกษาหรือทำงานร่วมกับสถิติแห่งชาติได้ นะครับแล้วอีกอย่างนึงคือว่าเนื่องจากว่าสำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นเนี่ย มี ตัวแทนสถิติจังหวัดอยู่ทั่วประเทศนะครับสิ่งแรกที่ผมจะทำเรื่องของการ เขาเรียกว่าสาธารณมติ นะครับก็คือการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน นะครับแล้วเราก็อยากจะทำได้แบบเร็ว คือข้อมูลของสถิตินั้นเนี่ยแม้ว่าจะ มีเยอะนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทันเวลาเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะขับเคลื่อน สำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นเนี่ยให้ มีข้อมูลที่วิเคราะห์มาได้เร็วทันสถานการณ์ตอนนี้เราก็เลยมี อันนึงที่เรียกว่าสำรวจสาธารณมติหรือทำโพลทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับความพึงพอใจของประชาชนต่อรัฐบาล ต่อคุณภาพชีวิตของตนเองนะครับแล้วก็ความคาดหวังของประชาชนที่มีต่อนโยบายรัฐบาลซึ่งจะออกเป็นรายเดือนนะครับทุกๆเดือนเพื่อจะได้ กราบเรียนให้ทางรัฐบาลทราบว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงต่อ แนวทางของรัฐบาลนะครับเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่า ทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ พร้อมทั้งจะให้ประชาชนนั้นเนี่ยใช้ช่องทางนี้ในการที่จะ บอกความต้องการนะครับของพี่น้องประชาชนให้กับรัฐบาล นะครับก็จะเป็นการเชื่อมกันสองฝ่ายโดยสถิติเนี่ย ก็จะเป็นคนกลางในการที่จะเอาข้อมูล มาวิเคราะห์ตามหลัก สถิติซึ่งเป็นหลักสากลซึ่งเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับมาทำตรงนี้นะครับก็แล้วพยายามจะทำให้เร็วยิ่งขึ้น ครับโดยวิธีการของเราครับคือตอนนี้เราสำนักงานสถิติแห่งชาติมีข้อมูลเยอะมากครับตอนนี้เรากำลังจะปรับปรุง การค้นหา นะครับในเรื่องของในทางผ่านเว็บไซต์หรือทางโซเชียลมีเดียเนี่ยให้ มีระบบซึ่งมัน ง่ายต่อผู้ใช้งานมากขึ้นคือสถิติเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็ละเอียดนะครับแต่ก็แบ่งเป็นท่อนๆๆแบ่งเป็น รายหัวข้อนะครับตอนนี้เราพยายามจะทำปรับปรุงหน้าเว็บไซต์ให้ คนเข้ามาเพราะว่าคนเข้ามาใช้เว็บไซต์ของสถิติเยอะมากครับเป็นหลักหลายล้าน นะครับเพียงแต่ว่าบางทีพอเข้ามาแล้วก็จะมีเรื่องของความ ที่อาจจะยังไม่ทันสมัยมากหรือว่าเป็นหลักวิชาการมากเกินไปตอนนี้ก็อยาก จะออกมาย่อยให้มันผู้ที่มาใช้งานบริโภคได้ง่ายนะครับเป็นหนึ่งที่อยากให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลแล้วก็จับต้องได้มากขึ้นครับ